บ้านมันน่าโดนจัง ก็ขอ raid บ้านก่อนแล้วกันนะ3ลูกพอ ดูซิมันจะทำยังไง โอ้ยเฮียมเปิดประตูอ่ะยี่เค เอาเฮียได้บ้านมัน <laughs> เสร็จกูหวานเจี๊ยบครับทุกคนได้บิวได้บิวได้บิว ยิงยิงยิงเตียงก่อนยิงเตียงก่อน เรียบร้อย ผมโดบ้านมันได้ครับทุกคนเจอกันในคลิปครับ ก็ผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมเกม Rust กันอีกแล้วนะครับมาอยู่ในเซิร์ฟผู้เล่นใหม่นะครับก็มาอยู่กับเชื้อสายดาวอุโตอีกแล้วนะครับผม สวัสดีครับผมก็ได้มาเล่น แบบใหม่นะแบบนี้ผมก็เคยเล่นมาแล้วนะแต่ว่าเปลี่ยนมาอากาศมั่งเว้ยพอดีเซิร์ฟนั้นมันไม่เปิดครับวันนี้ผมก็เล่นวันศุกร์นะ จากนี้ครับผมก็ไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะผมก็จะเล่นคนเดียวไปก่อนนะก็จะรอน้องมานะ ก็ไปดูว่าน้องก้าจะมาตอนไหนนะครับก็สมมติว่าเวลาผมจะเล่นอย่างเงี้ยน้องก้าก็จะทักหาแต่ผมตลอดครับชวนเล่นครับ น้องก้าก็อายุ12 ปีเองนะครับผมนั่นป.6 ครับป.6 ป.6 นั่นเองแต่ว่าน้องจะเป็นคนที่แบบว่า สไตล์แบบขี้มึนนิดนึงมึนนิดนึงครับมึน <laughs> มึน นะครับโอเคนะแล้วผมก็ขอใครที่พร้อมที่รับชมไปแล้วครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมก็ขอ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ กดติดตามกันมากดไลค์ให้ผมนะครับแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับผม ถึงช่องผมมันจะไม่มีอะไรไร้สาระนะครับถึงผมจะเล่นไม่เก่งครับแต่ผมก็พยายามที่จะ หาคลิปสวยๆแบบเด็ดๆมันๆมาให้ทุกคนดูนะครับมาแล้วผมก็ขอฟาร์มเห็นฟาร์มอะไรขึ้นบ้านแถวๆนี้ก่อนละกันนะเราจะขึ้นบ้านแถวบนเขานี่แหละครับ ก็บ้านที่ผมจะขึ้นนะทุกคนก็เป็นบ้าน4x4เหมือนเดิมนะแต่ผมก็จะทำแต่ลูกโม่พอนะครับ แล้วออกไปหายิงคนครับแล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับทุกคนให้ดูให้จบนะครับบอกเลยว่าผมมีเซอร์ไพรส์นะครับ บอกเลยว่าผมโหดจัดเลยตึงได้ปืนแบบ sniper SCAR นิดนึงนะแบบโป้งอะไรเงี้ยนัดเดียวแตกเงี้ยนะ ไปเราไปหาคนกันครับ ตอนนี้ผมก็ได้กลับบ้านมาก่อนนะคือผมก็จะมาทำลูกซองครับเราก็จะไปเปิดห้องเขียวกันครับแล้วก็จะทำระเบิดถังแล้วก็ไปหา raid บ้านคนกันครับ ไม่รู้ว่าจะเจอคนหรือเปล่านะผมก็มาเล่นช่วงประมาณ5 ทุ่มเลยครับ <laughs> เล่นดึกหน่อยนะก็ช่วงนี้ไม่มีเซิร์ฟให้เล่นนะครับ ก็ช่วงนี้แบบ พยายามที่จะหาอัดคลิปแบบจอดดีแต่สุดท้ายก็เจอโปรตลอดครับ แบบลงมาปุ๊บเจอโปรปั๊บผมไม่เล่นเลยครับผมออกจากเซิร์ฟเลย <laughs> มันเล่นแล้วไม่รุ่งครับ ไปเดี๋ยวเราไปเปิดห้องแล้วรับจักรยานก่อนนะ แต่การ์ดฟ้าไม่เกิดนะทุกคนแต่ว่าดูก่อนนะครับว่ามีกล่องปืน drop ไหม ถ้ามี drop ก็ดีครับ แต่เราต้องการกล่องใหญ่ด้วยนะกล่องปืนไม่ drop ครับแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะมาเอากล่องใหญ่ครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าวันนี้ผมต้อง full แน่นอนครับต้องรวยจัดครับ โอเคเราก็ไปกันดีกว่าครับผมทุกคน แล้วผมก็เจอคนแล้วครับผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เหมือนกับเราไม่มีตรงบ้านเรานะครับผมไม่แน่ใจเป็นตัวผู้หลงหรือเปล่าแต่เราก็ต้องกักการครับ ให้รู้ว่าถิ่นใครถิ่นใครคนไทยด้วยไอ้นี่ ไอ้ที่เปิดศึกกับพี่นะน้องแต่พี่ก็ไม่ให้เปิดหรอกนะ โอเคมี3ครับถือว่าดีโอ้เตียงเยอะมากครับเก็บเตียงไว้มอบเตียงไว้ให้น้องก้านะครับ โอเค สวยของก็ไม่มีอะไรนะเป็นตัวเพิ่งลงครับเราไปหา raid บ้านกันครับ ผมกะว่าจะไป raid บ้านคนนะแต่ผมก็เช็คชื่อครับมี2ชื่อเลยแล้วก็เจอคนวิ่งครับ ไอ้นี่ผมเห็นชื่อมันขึ้นตั้งแต่นานแล้วนะไม่รู้มีของหรือเปล่าแต่ก็ต้องกำจัดครับ แตกครับ ล่วง มีกี่ตัวครับข้างหน้าครับ วิ่งมาแบบมั่นใจมากเลยครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามีของหรือเปล่านะมีลูกโม่ครับเราก็ต้องเก็บลูกโม่ไปนะ เพราะว่าชุดเกราะเราก็ยังไม่ได้ถึกมากมายขนาดนั้นครับ แต่เราแต่ครับเดี๋ยวผมก็ขอปั่นจักรยานดูอ้อมเชิงมันก่อนครับว่ามันมี ปืนสองเปล่า มีลูกโม่ครับ เราล่อมันยิงหมดก่อนครับก็ลงครับ มา ลงนะครับล่วงครับ เฮ้ยมาด้วยกันปะเนี่ยชื่อหน้าเหมือนกันเลยเนี่ย ขอดูของหน่อยนะ ขอดูของก่อน โอเคได้ลูกโม่มาครับ สวยได้ชุดมาด้วยเฮ้ยถือว่าเติบโตครับ แล้วเราก็ไปกันดีกว่านะ บ้านที่ผมจะ raid เรื่องหลังนี้เลยนะมันอยู่ใกล้ๆบ้านเราเองเพราะว่าบ้านหลังนี้มันยังไม่โดน raid นะ โอเค ภารกิจของผมนะครับก็จะต้องการลูกซองกระบอกหนึ่งไว้กันตัวครับตอนนี้น้องก้าวเข้ามาแล้วนะผมก็ได้กลับบ้านไปมอบเตียงให้น้องด้วย ส่วนบ้านด้านหน้านะไม่ต้องแปลกใจนะมันเป็นบ้านเหล็กครับเรา raid ไม่ได้ครับ โอเคเรา raid บ้านนี้นะ อันนี้มันทำบ้านอะไรเนี่ยบ้านทรงเชงเนี่ย มาดูของกันครับ ไม่มีอะไรโอ้ ว้าว ลูกซองทุกคนแจ๋ว เหล็กด้วยกระถัน1,000แจ๋วครับ ถือว่าเติบโตนะขอตีเตียงก่อนนะเผื่อมันมาครับ ไม่แน่ใจว่ามันมากับกี่คนนะถือว่าเรามีของต่อทุนครับการ raid บ้านครั้งนี้แต่เราหาบ้านต่อนะ เฮ้ยทุกคนดูบ้านหลังนี้ดิ มันกำลังทำบ้านหน่อยทุกคน เนี่ย เราต้องยิงมันครับเราจะไปแทงตูดมันนะ เอาให้พี่ของแทงตูดหน่อยละฮะ โดนหนึ่งนัดโดนสองนัดครับล่วงไอเชอร์นี้ได้เอง เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวขอ raid บ้านนี้กันนะ ผมว่าบ้านมันน่าจะมาเล่นนานแล้วนะไอตัวนี้น่าจะลงนานแล้วนะ เพราะว่าข้างในผมว่ามันจะเป็นเหล็ก การทำบ้านอย่างนี้แล้วก็ขอปั่นจักรยานดูเชิงก่อนนะ แต่เราก็ไม่รอช้านะผมจะ raid บ้านมันเลยกันครับ น่าจะ raid ประมาณ3ประตูนะอาจจะถึงได้ห้องของมันด้วยครับไม่ได้ห้องบินก็ไม่เป็นไร เฮ้ยมันเปิดประตูไว้ทุกคนเฮ้ยสวยโอ้โห แตก ได้บิวได้บิวไอ้เหี้ยได้บิว สวยครับ แจ๋วเราก็ได้บิวแล้วนะ นี่เสร็จโจรครับ แจ๋วตอนนี้ผมก็บอกน้องนะให้น้องมาตรงที่ผมอยู่เพราะว่าผมได้บิวแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บของกันนะ ได้บิวแล้ว แจ๋ว สวยครับ นี่ ขาบิวก่อนนะกันดูอู้มาเยอะมากครับอู้ เฮีย ของเยอะจัด เริ่มเกมมายังไม่ถึงชั่วโมงนึงเลยยังไม่ถึง50นาทีแบบ โอ้โหเติบโตแล้วครับ แต่เราขอครับบิวก่อนนะแต่เราต้องไปดูของมันด้วยครับว่ามันมีของอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวมาดูของกันครับว่ามีของอะไรมั่ง โอ้ภาคก็เยอะอยู่นะมีปืนป่ะลูกซองจะกระบอกหนึ่ง โอ้ ของมันเกลือมากครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ได้ไม้มันเนี่ยโอ้โหได้เป็น50,000เลยนะตอนนี้ผมเอาเป็นอัพเป็นกล่องแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บของกัน รื้อบ้านมันดีกว่าครับเดี๋ยวให้น้องมานะเดี๋ยวเรารื้อบ้านกัน ให้น้องว่าเก็บส่วนที่เหลือด้วย ดูของในเตามันดิ ของในเตาคือตอนนี้น่ะ ผมจะบอกว่าเหล็กเยอะมากครับ สวยดูของผมเต็มเลยครับ แต่ผมเช็คชื่อมีคนหนึ่งมานะ มี2ชื่อครับแต่มันก็ลักจักรยานผมไปครับก็คือว่ามันหน้าด้านมากครับแต่ผมเดินไปตามเก็บมันทีหลัง จำคำผมไว้ นะ โอเคเดี๋ยวเราบื้อบ้านมันกันครับ ของเยอะเกิน ถือว่าเติบโตครับอย่างเร็วเลยดูดิผมก็ได้ ไม้อะไรมาเยอะเลยนะตอนนี้ไม้ผมทำเป็นกล่องอยู่นะทุกคนอาจจะแบบว่าเห็นไม้อยู่ประมาณ200-300 2-3 พันประมาณนี้นะ โอเคดูของในกล่องกันสิ ว้าวของเยอะจัด ลงแป๊บเดียวรวยเลยครับ แต่ก็เดี๋ยวจะให้น้องทำกันบ้านมาให้นะเดี๋ยวมีคนเลด บ้านเราก็เป็นหินด้วยดิ ถ้าโดนเลดมาก็ เรียบร้อยครับของที่เราฟาร์มมานะ นี่ดูไม้ผมสิ ไป เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับทุกคน ใครปั่นจักรยานมาวะ แล้วก็ปล่อยมันไปครับเราไม่สนใจนะ เดี๋ยวผมจะพาดูบ้านหลังนี้กันครับคือบ้านมันหลังใหญ่มากนะ ไม่รู้ว่าจะมีของเกลืออะไรหรือเปล่า เราของเช็คก่อนครับ ว่าโอ้บ้านนี้เลท2ประตูครับคือได้เลยนะ ต้องบิว นะครับ ผมสัญชาตญาณผม
Nice.
สวยครับเดี๋ยวเราเลทบ้านกันนะ ไปครับดูของกันนะ ก็ขอเช็คของศพมันก่อนนะ ว้าวไม่มีของอะไรเลย เกลือครับ ไม่มีอะไรเลยอะ ว้าว จนครับแต่ของรีวิวพอได้ครับ ของจนมากครับแต่ก็ไปกันดีกว่านะ
Nice.
ไอ้นี่น่าจะโดนลงนานแล้วนะแบบว่าอาจจะโดนตบนะเฮ้ยแต่ว่าเราก็ได้เหล็ก มา1,000เลยนะแบบที่เราไม่ต้องเผาด้วย ถือว่าสวยครับเดี๋ยวเช็คชื่อก่อนนะ โอเค หลังต่อไปจะเอาบ้านนี้ครับก็คือว่าน้องก้าวเนี่ยบอกผมมาเอาบ้านหลังนี้คือกล่องมันเยอะมากครับ โอ้น่าสนใจดีนะแต่เราจะแคบบนนั่นกันนะบนเป็นไม้พอดีเลยครับ ไกลแตกแล้วครับผมอยากได้ซองแฝดมากเลยครับถ้าผมมีซองแฝดนะผมบอกเลยผมกล้าเล่นเลยครับกล้าเล่นแบบพวกคนเบานี้นะ ไปดูของกันครับ เอาว้าวไอ้เหี้ยซองแฝดจริงด้วยโอ้โหได้เต็มเลยครับ
Nice.
ถือว่าสวยครับ แจ๋วก็คือว่าห้องบิวมันอยู่ตรงนี้ด้วยห้องบิวมันคือมันไม่ปิดนะ ว้าวโอ้เติบโตเลยครับ อย่างอิ่มอ่ะ ว้าว สวยนะซองแฝดครับ แจ๋วนะ ถือว่าดีครับแต่จะเอาของกลับบ้านกันดีกว่านะ โอเคของในห้องบิวมันก็พอใช้ได้นะ กลับบ้านกันครับอิ่มแล้วเราจะเอาลูกซองเราไปเก็บด้วยนะเพราะว่าเราจะมีของต่อยอดเล่นกันนะ ก่อนที่เราจะกลับบ้านเปิดห้องฟ้าก่อนนะครับพอดีจะให้น้องก้าวเนี่ยโอ้โหได้กลเบาโอ้โหได้กลเบายัดแค่ มือดวงดีจัด โอ้โหมือแบบเอ้ยโชคชะตาลงขีดให้เรามาเจอกันครับ นะก็ตอนนี้อ่ะแต่แรกนี้ก็มีคนยิงกันนะแต่ผมไม่รู้ว่าใครนะครับเป็นซอง12นัดนะก็คือผมกลัวมากครับถ้าผมเจอก็ไม่สู้อ่ะก็คือต้องหนีครับ เดี๋ยวให้น้องเปิดห้องทำภารกิจเอาระเบิด12ลูกก่อนครับเราจะได้ไปหาเลดบ้านต่อกันยาวๆนะทุกคน ไปดีกว่าครับ ทุกคนครับผมเจอมาแล้วไอ้ซอง12นัดนะ ไอ้นี่แน่นอนเลยครับ โอ้ดูยิงผมรัวๆเลย แล้วเหตุผลทำไมผมไม่สู้ผมก็ไม่อยากจะสู้มันครับเพราะว่ามัน12นัดจริงครับถ้ามันยิงผมประมาณ2เม็ดรัวๆเนี่ยคือตายครับคือเอาง่ายผมกับน้องต้องลงยิงพร้อมกันนะครับแต่ก็ คือผมกับน้องอ่ะคือไม่ค่อยมั่นใจฝีมือตัวเองนะก็คือไม่อยากจะเสี่ยงเท่าไหร่ครับแต่น้องผมก็ รอให้มันไปยิงไอ้ตัวนู้นครับ <laughs> โอเคแต่เราไปหาตั้งแคมป์ยิงกับมันดีกว่านะ วัดดวงครับวัดดวง ทุกคนครับมันก็ได้ตามมาครับเดี๋ยวผมก็จะให้น้องเนี่ย ทำตรงนี้นะเฮ้ยมันทำอะไรวะมันจอดตรงต้นไม้อะ มันทำอะไรวะนะ เอ้าทุกคน มันหลุด เฮ้ยไอ้เหี้ยมันหลุด ทุกคนครับมันหลุด เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมันหลุดว่ะ แล้วเสร็จโจรครับ บอกแล้วอย่าซื้อโทรศัพท์จีนแดงมานะก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับอาการที่หลุด ดูสิมันหลุดครับ นี่ ดูสิ ดูของก่อนโอ้ โห my god เค ได้ซอง12นัดฟรีอ่ะไอ้ยี่มันหลุดเนี่ยไอ้ยี่ผมกับน้องก็แบบ ไม่ได้ทำอะไรนะก็คือใช้วิชาอาคมนะโอ้โหเติบโตครับถือว่าอิ่มกลับบ้านกันดีกว่าครับ เฮ้ยมันมาแล้วครับทุกคนเห็นปะมันมาแล้วมันมาแล้วมันวิ่งมาเลยว่ะ เฮียหนีกันครับไม่อยู่แล้วจ้าไปดีกว่าจ้า ให้น้องมาเก็บของเราไปก่อนเนี่ยแต่ผมหนีน้องก่อนนะให้น้องอยู่ก่อน <laughs> แล้วเราก็ยังถึงบ้านยังปลอดภัยนะครับโอ้ดูเตาผมดิ เตาอย่างเยอะเผาเหล็กโอ้เหล็กแบบเป็นล้านอะไรบ้านผม กลับมาทันนะ ถือว่าดีครับลงแป๊บเดียวก็เติบโตแล้วนะ โอ้ของเพียบเลยเหมือนกันแล้วเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมก็ขอเก็บของก่อนนะแต่เราเอาไปออกไปหายิงคนต่อครับ อ้าว มาคนเดียวเหรอเฮ้ยมันมี2ตัวครับ ผมเห็นมันยิงกันนะ อย่างนี้ก็มาครับ สวยน้องเก้า ตอนนี้ผมกับน้องก็ได้เรียนกันเบานะแต่ว่ายิงมันครับ ผมไม่แน่ใจว่าบ้านนี้มันเป็นตัว sniper หรือเปล่าครับ แต่ก็ไม่แน่ครับ ผมก็กลัวมากนะเสี่ยวมา snipe ว่ะ ใช่ปะวะ ไอ้เหี้ย snipe เย้เค ไอ้เหี้ยผมไม่แพ้ทุกคนครับผมจะบอกครับแต่กี้คลิปผมมันหลุด ในอัดใหม่ตอนนี้มันก็ตามน้องกับผมมานะแต่ผมไม่จะบอกครับน้องผมได้ AW Sniper มันมาที่บลอยครับ แจ๋วคือผมต้องได้จับโอ้ยเป็นครั้งแรกผมจะได้จับปืน sniper ว่ะเฮ้ยเท่ผมนี่ผมก็ให้น้องมาก่อนนะหาผมก่อน ก็คือตอนนี้น่ะน้องผมได้ อะไรมานะก็คือได้ไม่อย่างไรครับก็คือตะกี้นี่น่ะผมน้องผมตายใช่ป่ะโดน snipe แต่ว่ามันไม่ซ้ำไงโอ้ดู snipe ดิ แจ๋วครับมี14นัดพอได้ครับดอกเดียวแตกแน่นอนครับถ้าผมเล่นเนี่ย โอ้มันก็คือว่ามันมาว่ะทุกคน มันมาครับแต่เราต้องถอยนะคือของเราเต็มครับ ผมว่าบ้านนี้ต้องมีสกาแน่นอนครับ ไปเราไปดีกว่าครับ ก็อย่างที่ว่าครับก็คือมันไม่ซ้ำน้องผมใช่ป่ะแล้วผมก็เลยปั่นจักรยานล่อมันนะ แล้วจากนั้นน่ะน้องผมชุบฟรีครับชุบทันนะก็เลยแบบว่าชุบปุ๊บยิงปั๊บแตกครับได้ snipe น้องผมรีบเก็บรัวๆครับก็เลยพากันวิ่งหนีมาครับ โอเค เดี๋ยวผมกดน้องขอปั่นดูเชิงนะไอ้ตัวนี้น่าจะคมจัดครับ โอเคปั่นล่อมันก่อนนะ แต่ลองน้องเปิดครับน้องเปิดผมก็น่าจะตามนะ ไม่รู้มันเปิดหรือเปล่าแต่มันไม่ชอบเปิดไมค์ใน Discord นะผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะ ก็ลองปั่นดูเซอร์มันก่อนนะ อ้าวผู้ไปขาคำ น้องผมเปิดซะละ เหี้ยมันรอไปไหนน้องผม โอ้โห <laughs> น้องผมตายว่ะผมว่าแล้วจะไปเอาน้องผมวะก็คือน้องผมได้ snipe มันนะ โอเคจับ snipe ก่อนแล้วกัน โดน นัดเดียวล่วง ไม่รู้จักมือโปร sniper อย่างพี่อุ้ยอีกตัวหนึ่งมาครับ เราไปเก็บของให้น้องก่อนนะ ตอนนี้เราได้ฟาร์มมาไปแล้วครับ รวยจัดครับได้ทั้ง AW ครับ แต่ AW ก็มีห้องเสียงอู้ชุดเหล็กทุกคนเท่ ใส่เลยเติบโตครับ เดี๋ยวเราหนีไปก่อนนะ ไม่อยู่แล้วจ้าเราเก็บของน้องด้วยครับ โอ้รวยจัดครับนี่ชักแม็กโชว์เลย AW โอเคเราพอได้เก็บของน้องให้ได้หมดอยู่นะ แหมเดี๋ยวเราสร้างแคมป์ปิดไปก่อนนะเราจะเอาของให้น้องกันครับ ก็เราจะเล่นกับมันครับผมว่ามันน่าจะมีปืนหนักด้วยนะ เดี๋ยวเราปืนหนักมันมาครับผมจะได้ยิงมันนะไม่รู้ว่ามันมาหรือเปล่า ของที่ผมได้มาโอ้ก็คือแบบฟาร์มมามีของแต่งของแต่งเยอะมากครับ สวย ถือว่าเติบโตเลยพอสมควรครับ เฮ้ยมันมาว่ะโดน ไม่โดนว่ะว้าวหนึ่งที โดน โดนเจ็บหนักนะเนี่ยเจ็บหนักนะเนี่ยคนไม่เจ็บหรอกครับจักรยานมันเจ็บครับ <laughs> เฮ้ยเล่นทนายมันว่ะ เฮ้ย รอมันครับรอมาครับ ปั่นมาหรอเฮ้ยมีตัวไกลมาครับ โป้งแตกครับนัดเดียว โดนนัดหนึ่ง นี่เป็นไงครับความคมของนะน้องก้าวบอกว่าโอ้พี่คมมากเลยพี่ โอ้โหดูดิ คมไม่คมดูดิ มืดหนึ่งทีแต่ก็โดนหัวครับ อ้าวอันนี้นี่ แตกครับอู้ damage 200อู้แตกครับเฮ้ยเราไปเก็บของมันกันครับ ดูของมันกันนะ ได้ของอะไรโอ้ ไอ้เค สกา จุลิก โอ้เต็มตัวเลยเดี๋ยวให้น้องใส่ครับเดี๋ยวไปดูศพหนึ่งที่ผมยิงมันได้นะโอ้ ถือว่าเติบโตครับ โอ้อิ่มเลยอะโอเคสวยเดี๋ยวกลับแคมป์เราครับแคมป์ต่อแคมป์ต่อรอนมานะ ดูดิมันมาไม่พักเลยครับ มีตัววิ่งตัวไกลมาด้วย เฮ้ยเลือดตกเฮ้ยเลือดตกครับ โดน100เลยนะ เฮียแสดงว่าไอ้นี่มันน่าจะใส่ชุดตึงนะบอกเนี่ย ที่จริงมันต้องโดนนัดเดียวตายนะเมื่อกี้นี่ลวง แต่ครับไอ้ตัวมีขี่ม้ามานะไอ้นี่เป็นตัวไหนไม่รู้ครับ ลูกหลงลูกหลง โอเคได้น้องซ้ำมาแล้วครับ เอาเก็บของเหรอ โป้ง30 นาฬิกาวาเลนไทน์ครับแตกหนึ่งเอา มาเก็บของเนี่ย แตกครับ สวย เราดูของมันนะ เฮียมันจัดเลยครับลูกตอนนี้ sniper ผมก็ได้พังเลยแล้วไอ้เฮีย sniper แบบ ยิงโอ้ชุดเหล็กครับ ว้าวเดี๋ยวดูของตัวนี้นะ
Follow me.
โอเคเหมือนน้องผมจะได้ปืนมาด้วยนะโอ้ได้ลูซี่ด้วย เจ๋วครับเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าครับตอนนี้ของเยอะมากครับเราไม่อยู่ต่อนะ ผมก็เสี่ยงการมีโปรมาด้วยนะ ดูดี ถือว่า โอ้เติบโตครับแบบเติบโตแบบโหเติบโตจักรวาลอะ ดูดิของในทั้งเซ็ตเหล็กว้าว บอกเลยครับเราไม่ต้องกลัวครับเราสามารถแบบถ้าเราตายเงี้ยเราสามารถเอาของมีเซ็ตลงไปเติมได้ตลอดครับ เขียวครับตั้งแต่น้องสองคนเนี่ยก็คือรวยอย่างเร็วครับ เขียวนะ เราไปกันต่อครับ
Follow me. Nice.
ทุกคนครับตอนนี้ผมกับน้องก็ได้ไปเปิดห้องมา3ห้องนะทั้งบนถ้ำแล้วก็มาใต้อุโมงค์ครับตอนนี้ก็ได้ฟาร์มาร์มา1กระบอกแล้วนะก็คือถือว่าดวงดีครับ แต่เราไปหายิงบอสกันนะไม่รู้ว่าบอสเกิดหรือยังครับ ทุกคนครับบอสเกิดจริงด้วยครับถือว่าดีครับ ก็น้องบอกว่ายิงบอสเนี่ยคือใช้กระสุน300นัดครับถึงตายครับ มาเดี๋ยวผมยิงบอสให้ตายก่อนแล้วกันครับแต่เรามาดูกันว่าได้ของอะไรมั่งกันนะ เดี๋ยวเราดูของกันครับนี่แตกครับโอ้สวยครับโอ้การ์ดม่วงครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดห้องม่วงกันนะก็ตอนนี้ก็ได้เตา อันนี้ด้วยเตาย่อยน้ำมันนะครับถือว่าดีครับเติบโต
Nice.
สวยน้องก็จะเอาให้ผมดูครับดูดิแจ๋วก็คือของเราเต็มมากครับแต่เราไปเปิดห้องม่วงกันนะ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ต่อไปเราก็ไม่มีคลิปอะไรให้ยิงคนแล้วนะ คนมันก็ออกไปหมดแล้วแหละ ก็มันตี 1กับตี 2แล้วด้วยผมเล่นดึกมากครับ แล้วก็มันก็มีแต่แบบพวกผมไล่เปิดห้องกันอย่างเดียวนะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน เราก็ได้ SVD ด้วยนะ โอ้ดูของน้องดิเพียบ <laughs> แจ๋ว